ระวังไม้เด็ดนายจ้างไล่ออกได้ทันทีโดยไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยหรือค่าเสียหายใดๆสวัสดีครับมาพบกับผมเหมือนเดิมนะครับในช่วงรู้ข่าวทันกฎหมายกับทนายอานนท์เชื้อสัตบงกช หลายคนนะฮะมีการไปทำงานในบริษัทร้านค้ากับนายจ้างกับโรงงานนะฮะหรือแม้กระทั่งไปรับจ้างตามบ้าน กรณีว่ามีการจ้างโดยอาศัยอำนาจในการสามารถบังคับบัญชาจ่ายเงินให้แก่ลูกจ้างเขาจะถือว่าเป็นการเข้าสู่ระบบสัญญาจ้างแรงงานซึ่งต้องอยู่ภายใต้กฎหมายแรงงานสองห้าสี่หนึ่ง นะครับกรณีลูกจ้างทดลองงานอันนี้ก็ต้องเข้าถือว่าเป็นนายจ้างลูกจ้างนะฮะเว้นแต่ว่ากรณีจ้างทำของกรณีรับติดตั้งฝ้าเพดานบานเกล็ดซึ่งตรงนี้เราไม่มีอำนาจในการในการไปบังคับบัญชาเขาตรงนั้นเขาเรียกว่าจ้างทำของไม่อยู่ในบังคับของพรบคุ้มครองแรงงาน แต่ถ้ากรณีว่าเรามีอำนาจในการบังคับบัญชามีอำนาจในการสั่งงานให้ทำโน่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็จ่ายเงินเดือนตอบแทนจากการทำงานให้เขาถือว่าเป็นการจ้างแรงงานซึ่งต้องอยู่ภายใต้พรบคุ้มครองแรงงานนะครับสองห้าสี่หนึ่ง ทีนี้โดยปกติพรบคุ้มครองแรงงานสองห้าสี่หนึ่ง การที่เมื่อรับเข้าทำงานแล้วการที่คุณจะเลิกจ้างเขานะปกติคุณจะต้องบอกกล่าวล่วงหน้าหนึ่งเดือนนะครับหรือกรณีอยากให้ออกทันทีคุณก็จะต้องจ่ายค่าชดเชยแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าหนึ่งเดือนนั้น และกรณีว่าเขาทำงานครบหนึ่งปีคุณจะต้องมีการจ่ายเงินค่าชดเชยนะครับเขาเรียกว่าเป็นค่าชดเชยตามมาตราหนึ่งหนึ่งแปดกรณีทำงานตั้งแต่หนึ่งร้อยยี่สิบวันถึงหนึ่งปีได้ค่าชดเชยสามสิบวัน กรณีทำงานหนึ่งปีถึงสามปีได้ค่าชดเชยเก้าสิบวัน หรือกรณีทำงานตั้งแต่สามปีถึงหกปีได้ค่าชดเชยหนึ่งร้อยแปดสิบวันของเงินเดือน ตรงนี้นายจ้างต้องจ่ายนะกรณีว่าเลิกจ้างนอกจากนั้นกรณีเขาไม่ได้กระทำความผิดอะไรแต่อยากให้เลิกจ้างนะครับโดยไม่มีเหตุไม่บอกกล่าวใช้อำนาจอภิสิทธิ์นายจ้างให้ออกเลยนะครับตรงนี้ถือว่าเราจะต้องจ่ายค่าเสียหายแทนการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนะตรงนี้ต้องจ่ายค่าชดเชยอีกส่วนหนึ่ง แต่มีกรณีไม้เด็ดที่นายจ้างชอบนำมาใช้ในการที่เลิกจ้างได้ทันทีไม่ต้องจ่ายค่าแทนการบอกกล่าวไม่ต้องจ่ายแทนค่าชดเชยในการทำงานไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายในการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม นั่นคือกำหนดไว้ในพรบคุ้มครองแรงงานสองห้าห้าหนึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งเก้า ตรงนี้ลูกจ้างหลายคนบอกไม่รู้เลยไม่ทันเกมนายจ้าง ฉะนั้นมาตราตรงนี้ผมจะมาชี้แนะให้ฟังนะฮะว่าให้ระวังให้ดีกรณีนายจ้างใช้ไม่เด็ดมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าลูกจ้างจะไม่ได้อะไรออกจากร้านเลยนะฮะเสียเปรียบทั้งขึ้นทั้งล่อง ซึ่งมาตราหนึ่งหนึ่งเก้า กำหนดว่านายจ้างไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยให้แก่ลูกจ้างซึ่งเลิกจ้างในกรณีหนึ่งกรณีใดดังต่อไปนี้ ข้อหนึ่ง ทุจริตต่อหน้าที่หรือกระทำความผิดอาญาโดยเจตนากับนายจ้าง ทุจริตนะฮะหรือกระทำความผิดกับนายจ้างเอาขวดตีหัวนายจ้างด่านายจ้างหมิ่นประมาทนายจ้างเลิกจ้างได้ทันทีไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยไม่ต้องจ่ายแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายแทนเลิกจ้างไม่เป็นธรรมฟรีหมด นะฮะเลิกจ้างได้เลย ข้อสองจงใจให้นายจ้างได้รับความเสียหายคือตั้งใจทำให้นายจ้างเสียหายถ้าตรวจเจอไล่ออกได้ทันทีไม่ต้องจ่ายค่าแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าไม่ต้องจ่ายเงินชดเชย นะครับ ข้อสามประมาทเลินเล่อเป็นเหตุให้นายจ้างได้รับอันตรายเสียหายอย่างร้ายแรง ถ้ากรณีไม่ได้ตั้งใจเกิดจากความประมาทต้องร้ายแรงนะฮะอย่างกรณีตรวจเช็คบัญชีผิดเงินขาดไป หนึ่งแสน หรือเงินตกหล่นไปกว่า ห้าแสน หรือกรณีเก็บเงินแล้วเงินหาย ถือว่าเป็นการประมาทเลินเล่อนะฮะอย่างร้ายแรงต้องมีร้ายแรงด้วยนะฮะประมาทเล็กๆน้อยๆไม่มีสิทธิ์เลิกจ้างในกรณีนี้ นอกจากนั้นข้อสี่นะฮะถ้าฝ่าฝืนข้อบังคับการทำงานระเบียบหรือคำสั่งของนายจ้างอันชอบด้วยกฎหมายและเป็นธรรมและนายจ้างได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้วเว้นแต่กรณีที่ร้ายแรงนายจ้างสามารถ ไม่ต้องว่ากล่าวตักเตือนสามารถให้ออกได้ทันที นั่นก็คือฝ่าฝืนระเบียบข้อบังคับนะถ้ากรณีว่าไม่ร้ายแรงคือนายจ้างจะต้องมีหนังสือเตือนต้องเป็นหนังสือนะฮะเตือนครั้งหนึ่งว่าคุณทำผิดข้อระเบียบวินัยมาทำงานสายทิ้งงานหลับงานหรือหนีเวรยามเหล่านี้ ถ้าเขาได้ตักเตือนเป็นหนังสือแล้วแล้วคุณยังทำผิดอีกไล่ออกได้ทันที แต่ถ้ากรณีว่าขัดคำสั่งข้อบังคับทำให้เกิดความเสียหายอย่างร้ายแรงตรงนี้ไล่ออกได้ทันทีนะฮะทำให้ทรัพย์สินเสียหายเกิดอุบัติเหตุหรือกรณีว่าประมาทเลินเล่อจนเป็นเหตุให้ทางบริษัทเสียหายโดยการฝ่าฝืนข้อบังคับ ตรงนี้ให้ออกได้ทันทีไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยใดๆนะครับ ส่วนกรณีหนังสือเตือนให้มีผลบังคับได้ไม่เกินหนึ่งปีนับแต่วันที่ลูกจ้างได้กระทำความผิดนะ ข้อห้านะครับการทิ้งหน้าที่เป็นเวลาสามวันเวลาทำงานติดต่อกันไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ก็ตามโดยไม่มีเหตุอันสมควร นะครับไม่ว่าจะมีวันหยุดคั่นหรือไม่ขาดงานเกินสามวัน นะตรงนี้ถือว่า สามารถไล่ออกได้ทันที ขาดงานวันศุกร์แล้วก็ข้ามไปขาดวันจันทร์วันอังคารทบ นะฮะเขาถือว่าสามวันติดต่อโดยไม่ถือว่ามีวันหยุดคั่นกลาง นะตรงนี้ถือว่าสามารถไล่ออกได้ทันทีเลยไม่มาทำงานสามวันติดต่อกัน นอกจากนี้ก็คือข้อหก ได้รับโทษจำคุกในคำพิพากษาในคดีถึงที่สุดนะครับคือจะต้องมีโทษจำคุกนะ ตามคำพิพากษาหนึ่งคดีถึงที่สุดให้จำคุก นะครับในกรณีข้อหกถ้าเป็นความผิดได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุต้องเป็นลหุโทษต้องเป็นกรณีที่เป็นเหตุให้นายจ้างได้รับความเสียหายด้วย คือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นกรณีกระทำโดยประมาทหรือความผิดเล็กๆน้อยๆนะต้องกระทบถึงงานของนายจ้างและนายจ้างต้องได้รับความเสียหายด้วยคุณถึงจะไล่ออกเขาได้นะฮะ ข้อวรรคท้ายก็คือการเลิกจ้างโดยไม่จ่ายค่าชดเชยตามวรรคหนึ่งถ้านายจ้างไม่ได้ระบุข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุที่เลิกจ้างไว้ในหนังสือบอกเลิกตามสัญญาจ้างหรือไม่ได้แจ้งเหตุที่เลิกจ้างให้ลูกจ้างทราบไว้ในขณะที่เลิกจ้างนายจ้างจะยกขึ้นเป็นเหตุให้ปฏิเสธภายหลังไม่ได้ อันนี้สำคัญนะอันนี้ผมเคยเจอเคสมาแล้ว กรณีว่าให้ออกนะโดยที่ไม่ได้มีหนังสือบอกว่าให้ออกเพราะอะไร ต่อมาภายหลังลูกจ้างไปฟ้องเรียกค่าแทนการบอกกล่าวล่วงหน้าเรียกค่าชดเชย มายกเอาเหตุตามมาตราหนึ่งหนึ่งเก้านะฮะว่าเป็นการขัดคำสั่งนายจ้างอ่าเป็นการทิ้งงานเกินสามวันแต่ปรากฏว่าตอนที่คุณบอกเลิกจ้างเขาคุณไม่ได้ระบุข้อความเหล่านี้นะว่าทำผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าแต่ภายหลังพอไปสู้ในชั้นศาลมาอ้างเหตุตรงนี้ศาลไม่ฟังครับ เพราะวรรคท้ายเขาระบุไว้เลยว่าในการเลิกจ้างนะครับที่ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยนายจ้างจะต้องระบุข้อเท็จจริงอันเป็นเหตุที่เลิกจ้าง ไว้ในหนังสือบอกเลิกจ้างหรือสัญญาจ้าง หรือถ้าไม่ได้แจ้งเหตุที่เลิกจ้างให้ลูกจ้างทราบในขณะที่เลิกจ้างนายจ้างจะยกขึ้นเป็นเหตุ ขึ้นอ้างในภายหลังไม่ได้ ฉะนั้นในหนังสือเลิกจ้างก็สำคัญนะถ้าไม่ได้ระบุเหตุตามมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าลูกจ้างสู้ได้ทันทีนะฮะว่าไม่ได้เลิกจ้างเพราะเหตุตามมาตราหนึ่งหนึ่งเก้า ฉะนั้นตรงนี้นายจ้างเขารู้แล้วหนึ่งหนึ่งเก้ามีข้อเท็จจริงอะไรบ้างเหตุไม้เด็ดอะไรบ้างที่จะเลิกจ้างลูกจ้างแต่ถามว่าลูกจ้างรู้ไหม ไม่รู้นะฮะวันนี้ทนายอานนท์มาบอกแล้วนะฮะต้องรู้ให้ทันนายจ้างเขาอ้างมาตราหนึ่งหนึ่งเก้าคุณจะไม่ได้อะไรออกจากบริษัทเขาเลยสักบาทเดียว ไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแทนการบอกกล่าวไม่ต้องจ่ายค่าชดเชยแทนการทำงานไม่ต้องจ่ายค่าเสียหายแทนการเลิกจ้างไม่เป็นธรรมนายจ้างฟรีหมดเลยนะฮะจำเทคสาระความรู้ตรงนี้ไว้ดีๆเกิดนายจ้างเขาเล่นกลนะฮะมีสาระความรู้ดีๆทนายอานนท์ก็จะมาให้ความรู้กันอีกครั้งหนึ่งวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ